เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปผลของการทดลองนะครับจากกิจกรรม สิบจุดห้า ในหนังสือสวทรายวิชาเคมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า นะครับ การทดลองการเปลี่ยนแปลงค่า pH ของน้ำและสารละลายผสมระหว่างกรดแอซิติกและโซเดียมแอซิเตตครับแน่นอนครับว่าในหลอดทดลองเนี่ยจะมีสี่หลอดทดลอง โดยสองหลอดทดลองแรกเราจะมีการใส่น้ำกลั่นและอีกสองหลอดทดลองหลัง หรือว่าหลอดทดลอง สาม สี่เนี่ยจะใส่สารละลายผสมระหว่างกรดแอซิติกและโซเดียมแอซิเตตผลปรากฏว่าในน้ำกลั่นนะครับในสองหลอดทดลองแรกเนี่ยเมื่อได้หยดเอ่อ universal indicator นะครับผม universal เอ่อ ขออนุญาตนะครับ universal indicator อ่าถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมจะเรียกสั้นๆว่า indicator เมื่อมีการหยดลงไปแล้วปรากฏว่ามันเป็นสีที่เหมือนกัน คือมีสีเขียวแกมฟ้านะแต่เราประมาณนี้ซึ่งมีค่า pH อยู่ที่ เจ็ด ถัดมาในหลอดที่ สาม หลอดที่ สี่ เนี่ยที่มีการใส่สารผสม พบว่ามันมีสีในลักษณะสีออกคล้ายๆออกส้มนะฮะออกส้มๆส้มแดงนะครับ ประมาณค่า pH สอง แต่หลังจากที่เราเนี่ยฮะใส่สารละลายตัวหนึ่งนะครับ อย่างไฮโดรคลอริก สารละลายไฮโดรคลอริกกับอีกตัวคือโซเดียมไฮดรอกไซด์ผลปรากฏว่าสารละลายเนี่ยมันส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนสี แต่ในกรณีของสารละลายผสมนั้น ด้วยความที่มันเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ เนื่องจากไอ้เจ้ากรดแอซิติกนั้นเป็นกรดอ่อน และโซเดียมแอซิเตตนั้นเป็นเกลือซึ่งเป็นเบสอ่อน ทีนี้นะครับมันก็จะทำให้เกิด การรักษาค่า pH ที่คงที่แต่สีมีการเปลี่ยนแปลง แต่น้ำกลั่นไม่มีการรักษาค่า pH ได้อย่างคงที่เลย และสีก็มีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นผมจึงอธิบายและสรุปได้เลยว่าตัวแปรสำคัญนะครับคือกรดแอซิติกและโซเดียมแอซิเตตกับน้ำกลั่นที่เข้ามามีส่วนต่อการทำความเข้าใจของเรา มันก็จะทำให้เราแยกแยะได้เลยว่าสารละลายบัฟเฟอร์นั้นมีส่วนในการที่จะช่วยให้ค่า pH นั้นมีความคงที่ทั้งกรดแอซิติกและโซเดียมแอซิเตตซึ่งมันมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณครับ